ปั่นจักรยานยามเช้าภายในหมู่บ้าน อันนี้ตรงไปก็จะออก ประตูหน้าหมู่บ้านครับ นี่ถึงประตูหน้าหมู่บ้านแล้ว เราเลี้ยวขวา ตรงไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเข้า ด้านกลางของหมู่บ้าน มีศาลพระภูมิประจำหมู่บ้านครับ ออฟฟิศนิติ อันนี้เราตรงไปก่อนครับ ที่ด้านขวา ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงเช้า อากาศเย็นสบายครับ ปั่นชิวๆ ไม่มีคนเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ด้านซ้ายก็จะเป็น สนามหญ้า อันนี้ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ อันนี้สโมสรส่วนกลาง นี่ครับ เข้าวงเวียน วงเวียนจะมีขีดสีแดงห้ามจอด อ่าตรงนี้ครับ ใช้ลูกระนาดลูกระนาด เจอลูกระนาดอีกลูก นี้จะถึง กำแพง ของหมู่บ้านครับ เริ่มจะเข้าด้านหลังแล้ว ครับ กำแพง หมู่บ้าน นี่ตรงไปก่อนครับ เรื่อยๆมีคนมาออกกำลังกายหนึ่งคนแล้ว อาแปะนี่จะวิ่งทุกวัน นี่ด้านขวาบ้างครับ ด้านขวา อันนี้วงเวียนวงเวียนที่สอง ช่วงหลังหมู่บ้านครับอันนี้เราเลี้ยวซ้าย จะออกประตูทางหลังหมู่บ้านเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เป็นยังไงมั่ง ตรงเลยครับ อันนี้ใกล้จะถึงประตู ด้านหลังทางออกของหมู่บ้านแล้วครับ เอาละ นี่ถึงประตูด้านหลังของหมู่บ้านแล้วครับ อันคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไม่ออกครับ